จะเรียกสั้นว่าเป็นเกษตรกรบลนั่นเองนะคะวันนี้เตยไม่ได้มาคนเดียวเตยมาก้าพาดวงใจนะคะเกษตรกรตั้งงานมาก่อนเลยว่าตรงนี้ที่ตั้งแลงบนคลองหนึ่งมูเจ็ดนะคะอำเภอคลองหลวงจะบอกว่าตรงนี้ใกล้กับฟิวเจอร์แค่นิดเดียวนะคะเป็นเขาเรียกว,ว่าเป็นสวนกลางเมืองเลยทีเดียวนะคะจะห่างจากฟิวเจอร์ขับมาแค่ประมาณสิบหนะ้านที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะพี่เ็ไ่เขาลงโครงการจำนวนห้าไล่นะแต่ว่าพี่เขากับ คิดอีกแบบหนึ่งก็คือมาทําเป็นกเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะก็เลยมีการเข้าร่วมโครงการร่วมโครงการค่ะปกติก็ทํานาเป็นอาชีพหลักแล้วเนาะของเีาม,ม,มีมาทางกเกษตนระแนะนำมาก็เลยสนใจมีเป้าค่อนข้า,า,งางที่จะสในใจเกษตรทฤษฎี เป็นภูม ok ิค kind of ุ้มกันอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นมรดกตกทอดที่จะสามารถทางานสร้างรายได้ต่อไปถ้าพี่เขาคิเจะขายเนี่ยคือภูมิคุ้มกันคือหาถ้าพี่เขาทาเองอ่ะว่าเขาก็ทําเองได้หมดเลยขุดลงขุดบอกเขามีวุฒประมาณพอแต่ทีนี้เขาก็ไม่ทําอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะว่าเขาคนเดียวอ่ะจะทําอะไรหลายอย่าง ค่างยากเนาะพอได้เข้าร่วมโครงการก็จะมีหน่วยงานต่างๆเข้ามาให้การสนับสนุนมีการให้ความรู้มันก็จะดาเนินการไปได้ดีกว่าอ่าสองว่าพี่เขาไม่ใช่กเกษตรกรทั่วไปเนาะที่เขาเป็นเกษตรกร,กรเรียกว่าเป็นเกษตรกรต้นแบบได้เลยเป็นอา,าสาสมัครเกษตรของทางสำนักงานเกษตรอำเภอคลองหลวงด้วยนะคะก็คืออกมบางท่านอาจจะไม่ไม่ทราบว่าอกมคือใครก็คืออา,าสาสมัครเกษตรจะเป็น เกษตรกร,ร,กรที่คอยช่วยเหลือกเกษตรตำบลอย่างตเตยเนี่ยค่ะในการประสานงานกับเกษตรกร,ร,กรในพื้นที่เนาะแล้วพอพี่เข้ามาในตรงนี้ก็คือพี่เขามีความรู้ในเรื่องของการทํานาทาสวนอยู่บ้างแล้วถ้าเกิดติดตามไว้ถ้าอย่างไงปีหนะ้าอาจจะมีโครงการต่อเนื่องเข้ามานะคะก็ติดตามอยู่เรื่อยๆนะคะอันนี้ก็ขอบคุณค่ะ